รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีทมวิถีไทยนะคะค่ะวันนี้น้องจิ๊บนะคะก็ได้อยู่ที่วัดถ้ำเขาดินแดงนะคะตำบลช่องแคร์อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะค่ะวันนี้นะคะมีสาระดีๆนะคะมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะภายในวัดนะคะจะเป็นไปมาอย่างไรน้องจิ๊บจะพาท่านผู้ชมนะคะขับระกาศมรสการหลวงพ่อและไปชมบรรยากาศภายในวัดว่าจะมีงานอะไรให้เราได้เข้ามาสร้างบุญสร้างกุศลภายในวัดกันบ้างนะคะเดี๋ยวติดตามน้องจิ๊บนะคะขับรปกราศมัสการหลวงพ่อภายในวัดกันเลยค่ะไปเลยค่ะ จเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาในบบบพระพุทธศาสนาและตอนนี้ทางวัดเราวัดถ้ำเขาดินแดงซึ่งมีอัตมาเป็นเจ้าวาดคือพระอาจารย์เลธิกัยปัญญาวโลซึ่งวัดเรานี้ก็ก่อตั้งเริ่มสร้างมาตั้งแต่ปีพศ2549จนถึงปัจจุบันนี้ก็แต่งตั้ง ขึ้นมาเป็นวัดโดยถูกต้องสมบูรณ์ตามระบอบกรมพระพุทธศาสนาแล้วทางวัดเราก็จะมีงานบุญกุศลมหากุศลอัน,นอยิ่งใหญ่คือจะได้จัดมีพิธีเททองหรอพระประธานพระอุโบสถคือพระมหาจักพรพรรดิโคตมะสากยมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็จะรอองค์ท่านด้วยเนื้อสัตตโลหะหน้าตักร้อยเก้านิ้ว มีเฉลี่ยความสูงพร้อมฐานอยู่ที่7เมตรน้ำหนัก8ตันซึ่งก็ได้เตรียมงานเตรียมการพิธีที่จะทำการเททองหล่อพระขึ้นในวันที่7พุษภาในพิธีสำคัญคือวันที่7พุษภาพุษภาคม2,566ซึ่งเราจะได้จัดพิธีมหากุศลสร้างบุญบาร,รมีในการหล่อ,ลอพระ ประธานคือพระมหาจักรพรรดิโคตามาสักยะมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้าอัตมาจึงขอ,อกราบเรียนพระภิกษุสงฆ์ที่จะมาร่วมสร้างบุญบารมีด้วยกันตลอดทั้งญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาผู้มีกิจศรัทธาและก็ปรารถนาที่จะร่วมสร้างพระพุทธปฏิมาคือเป็นพระประธานองค์ใหญ่นี้เป็นที่สักการบูชาในพระภิกษุสำเนหรือพุทธบริษัททั้งหลายที่มีในทิศทั้ง4 ที่จะได้มากราบไหว้สักการะขอพรหรือสวดมนต์ภาวนาบำเพ็ญเจริญกรรมฐานเมื่อมีโอกาสของแต่ละท่านตามการเวลาอันสมควรของแต่ละบุคคลสืบต่อไปอีกประการหนึ่งก็คือเราได้จันลงในพระพุทธศาสนาได้สืบทอดพระพุทธศาสนาให้ยาวไกลจบจนครบวาระ5,000ปีตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตั้งหรือทำนายททยพุทธศาสนาของเราไว้ ซึ่งก็เป็นโอกาสดีเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มีหน้าที่คือการค้ำชูแล้วก็จันลงพัฒนาในพระพุทธศาสนาทุกเหตุทุกทางที่เราสามารถที่จะร่วมสร้างร่วมรักษาร่วมนำพาทำความเจริญแม้แต่เป็นถาวรวัตถุที่ก่เกิดขึ้นสิ่งสำคัญคือจิตใจของเราที่จะต้องเปี่ยมร้นไปด้วยแรงศรัทธา ศรัทธานี้ก็จะต้องประกอบไปด้วยปัญญาปัญญาที่เราพิจารณาเห็นพ้องในสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราสร้างเพื่อสร้างบุญกุศลบาร,รมีคุณงามความดีที่เราสร้างก็จะติดดวงจิตของเราไปในทุกภพทุกชาติเป็นที่สุดของการสร้างบาร,รมีและเป็นโอกาสที่เราท่านทั้งหลายจะได้ร่วมมาหากุศลครั้งยิ่งใหญ่นี้อัตมาจึงขอเชิญชวนท่านทั้งหลายผู้มีจิตศรัทธาเมื่อมีโอกาส ก็เสียสละเวลาของท่านในวันที่7พฤษภาคมทึ่ตรงกับวันอาทิตย์เราสามารถที่จะเดินทางมา,าร่วมพิธีเททองรอพระประธานาร่วมงานพุทธ,ธาพิเศษเพื่อเสริมสิริเป็นมหากุศลบุญบารมีเป็นมงคลแก่ตัวเราตัวท่านให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในสัมมาอาชีพให้ประสบผลสำเร็จ ในสิ่งที่เราท่านทั้งหลายได้มุ่งมั่นปรารถนาด้วยบุญกุศลบารมีอันเราทั้งหลายได้กระทาเกิดเกิดขึ้นและได้ทํากันสาจนสาเร็จด้วยดีในอนาคตอันใกลน้นี้สิ่งทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้วความสําเร็จทั้งหลายความมุ่งมั่นปรารถนาทั้งหลายหากไม่เกินอานาจกฎของกรรมเป็นไปด้วยความชอบธรรมอาตมาก็ขอให้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ท่านทั้งหลายได้ปรารถนาแล้วไซนั้นจงสำเร็จทุกสิ่งทุกประการโดยทัน่นทั่วกันทุกท่านทุกคนเชิญ